ตอนอยู่โรงเรียนเป็นนักกีฬาสควอชของโรงเรียนครับแล้วก็มีไปแข่งเยาวชนทีมชาติครับก็พอจบมาก็เล่นเกมครับเป็นเด็กติดเกม ต่อเคยแข่ง e-sport เป็นแชมป์เกม Ragnarok ปี 2017 ของประเทศไทยครับ
ผมมือครับ
ก็จริงๆแล้วแบบเป็นคนที่แบบรักสะอาดมากๆมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นคนชอบฟังเพลงครับร้องเพลงแล้วก็ชอบทำเพลงมีแบบทำเพลง cover อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาทำเพลงแล้วมันทำให้เราแบบว่าหลีกหนีจากอารมณ์เครียดๆหรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตได้ครับ เอาอะไรอีกดี
10 วิครับ10 วิไม่ต้องรีบ10 วิครับ
เป็นคน สดใสร่าเริงครับแล้วก็สเปคที่ชอบ คิดไม่ออก คิดไม่ออก